สลดว่าที่ผู้สมัครสสก้าวไกลแพร่เขตหนึ่งเสียชีวิตแล้วญาติชี้โดนรถปริศนาชนแล้วหนีภาพวงจรปิดหายซ้ำ แกนนำพรรคก้าวไกลจ่อลงพื้นที่จังหวัดแพร่จี้คดีว่าที่ผู้สมัครสสประสบอุบัติเหตุชอปเปอร์ล้มขณะกลับจากหาเสียงญาติชี้โดนปิกอัพปริศนาชนแล้วแต่พอตามแกะรอยกลับเจอพิรุธภาพวงจรปิดช่วงเกิดเหตุหายนางศิริวรรณเวียงธรรมพร้อมญาติสนิทและสมาชิกทีมหาเสียงของพรรคก้าวไกลได้รับศพนายติรานนท์เวียงธรรมหรือทนายเคนทนายอาสาชื่อดังของจังหวัดแพร่และเป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลแพร่เขตหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุอย่างมีเงื่อนงำเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนถูกส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแพร่กระทั่งเสียชีวิตลงเมื่อ สามนาฬิกาเศษที่ผ่านมาเพื่อประกอบพิธีรดน้ำศพและบรรจุศพเพื่อเตรียมสวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรกที่วัดสูงเม่นตำบลสูงเม่นอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านท่ามกลางความโศกเศร้านายอัครพลเกิดแล้วอายุ ห้าสิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ สามสามเก้า หมู่ สาม ตำบลสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เปิดเผยว่าตนมีศักดิ์เป็นอาของทนายเคนก่อนเกิดเหตุได้พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์คนละคันไปหาเสียงในงานประจำปีของวัดพระหลวงห่างจากบ้านราวสามกิโลเมตรขณะเดินทางกลับเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์โดยตนขี่จักรยานยนต์นำหน้าเป็นการรักษาความปลอดภัยให้ทนายเคนที่ขี่ชอปเปอร์ตามหลังมาด้วยเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถยนต์ปิกอัพตอนเดียวโทนสีขาวสีบรอนซ์ซึ่งเปิดไฟสูงมาด้วยความเร็วตนจึงได้จอดรถลงข้างทางเพื่อความปลอดภัยแต่หลังจากนั้นก็พบว่ารถของทนายเคนที่ตามหลังมาถูกชนล้มลงทนายเคนได้รับบาดเจ็บมีเลือดออกที่ปากจมูกจากครู่ใหญ่หน่วยกู้ภัยในท้องถิ่นเข้ามารับส่งโรงพยาบาลสูงเม่นก่อนรักษาต่อยังโรงพยาบาลแพร่นางสิริวรรณเวียงธรรมภรรยาทนายเคนกล่าวว่าสามีทำประโยชน์ทางด้านกฎหมายให้แก่ประชาชนมาต่อเนื่องแต่พอถึงคราวประสบเหตุบ้างกลับหาความสะดวกไม่ได้เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการให้เรื่องจบมากกว่าการค้นหาหลักฐานอย่างเป็นธรรมและที่น่าสงสัยที่สุดคือภาพวงจรปิดหลายจุดตรวจสอบแล้วพบว่าภาพช่วงเกิดเหตุหายไปอย่างไม่ทราบสาเหตุทำให้หวั่นใจว่าทนายที่ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนมาตลอดอาจต้องตายฟรีนายรัฐรสเกิดสรรว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดแพร่เขตสองกล่าวว่ารู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เพื่อนร่วมทีมต้องจากไปแบบกระทันหันจึงได้หยุดกิจกรรมหาเสียงชั่วคราวมาร่วมค้นหาภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นหลักฐานเพิ่มเติมในการคลี่คลายคดีที่เกิดขึ้นให้ได้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐหงวนสุวรรณแกนนำกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยจังหวัดแพร่ได้เดินทางมาเคารพศพพร้อมให้กำลังใจภรรยาของทนายเคนกล่าวว่าน่าเสียดายทนายเคนเป็นคนดีของสังคมเคยทำงานร่วมอุดมการณ์มาด้วยกันไม่คิดว่าจะจากพวกเราไปกระทันหันเกินไป ล่าสุดทราบข่าวว่าพนักงานสอบสวนไม่สนใจดำเนินคดีต้องการให้ปิดคดีด้วยเหตุผลเกิดอุบัติเหตุเองและจนถึงขณะนี้ยังไม่รู้เลยว่ารถที่ชนสีอะไรกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยจะรอให้ครบเจ็ดวันให้พนักงานสอบสวนทำงานถ้ายังไม่มีอะไรคืบหน้าความล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรมพวกเราจะออกมาเคลื่อนไหวขอความเป็นธรรมต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้ทางผู้บริหารพรรคก้าวไกลได้นัดหมายกันลงพื้นที่จังหวัดแพร่เพื่อติดตามคดีอย่างใกล้ชิดในเร็วๆนี้